สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกข้อมูลอัปเดตล่าสุดจาก Black Desert Global Lab กันนะคะ ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2025 ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้นี่แบบมีเรื่องน่าสนใจเยอะมากเลย ทั้งบทสรุปมหากาพย์ที่เรารอกันมานาน แล้วก็มีปรับระบบต่อสู้ครั้งใหญ่ด้วย
ใช่ครับ เรียกว่าเป็น patch ที่มีครบเครื่องจริง ๆ ครับ ตั้งแต่เนื้อเรื่องใหญ่ ๆ ไปจนถึงปรับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ส่งผลกับการเล่นเราเลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ เอาไฮไลท์ใหญ่สุดก่อนเลยเนาะ The Final Claudius บทสรุปของ Atoraxion รอมา 5 ปี
ครับ ในที่สุดก็ได้เจอกับอิเลสราตัวเป็นๆสักที
ตื่นเต้นเลยนะคะเนี่ย
น่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การปิดฉาก Atoraxion เฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นสะพานเชื่อมไป Adenia ด้วย
อ๋อ ดินแดนปีศาจที่เคยเกริ่นๆไว้
ใช่ครับ เป็นการปูทางชัดเจนเลยว่าเนื้อเรื่องใหญ่กำลังจะมาแล้ว
แล้วการจะเข้าไปเจอนี่คือต้องทำเควสใหม่ Atoraxion Where Elestra Awaits ใช่ไหมคะ
ครับผมต้องเลเวล 60 ขึ้นไป แล้วก็ต้องผ่าน quest เก่าๆของ Atoraxion มาก่อน
ค่าพลังแนะนำก็โหดอยู่นะคะ AP 330 DP 420 นี่ไม่ธรรมดาเลย
แต่ว่ารางวัลสุดท้ายนี่สิครับ คุ้มค่าเหนื่อยสุดๆเลย จาก Quest Atoraxion The Final Choice เนี่ย
ยังไงคะ มีอะไรน่าสนใจ
เขาให้เลือกรับ Primo Kai Hammer หรือ Ancient Hamber ได้เลยครับ
โอ้โห เลือกค้อนได้เลยอะคะ สุดยอด
ครับ แล้วก็ยังมี Dikima Token of Prowess ให้อีก 50 อัน กับ Fragment of Maha อีก 10 ชิ้นด้วย อันนี้น่าจะถูกใจสายตีบวกมาก ๆ ครับ
โห ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วนอกจากเควสเนื้อเรื่องหลักยังมีเควสรายสัปดาห์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ Weekly Gladios Kives Chest อันนี้ก็ของรางวัลน่าลุ้นเหมือนกัน มีโอกาสได้กล่อง DKS Rare Box
อ๋อ ที่เปิดได้พวกเครื่องประดับเดโบเรการะดับ PRI ถึง TRI สินะคะ
ใช่ครับผม ก็ถือว่าน่าทำอยู่เรื่อย ๆ เลย
แล้วเหมือนจะมีปรับ QOL ของ Atoraxion ด้วยให้สะดวกขึ้น
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้ดีมาก คือพอเราปราบมอนสเตอร์บอสในวามาเคียเซเคเคีย หรือยูลานาเคียได้เนี่ย จะมีไอเทมพิเศษให้กดวาร์ปไปพื้นที่บอสตัวต่อไปได้ทันทีเลย
อ๋อ จริงด้วย ไม่ต้องวิ่งขาลากแล้ว แบบใครเคยหลงในไซเคเคียนี่น่าจะเข้าใจเลย
ใช่ครับ สวรรค์เลยครับอันนี้
<laughs> โอเคค่ะ มาถึงเรื่องที่น่าจะกระทบผู้เล่นเยอะมาก ๆ เลย คือการปรับปรุงการเคลื่อนที่หลบหลีกหรือ Dodge Roll
ครับ อันนี้คือยกเครื่องใหม่หมดเลย มีผลกับ 24 คลาส
โห ทุกคลาสเลยเหรอคะ มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะหลัก
คือท่าทางมันจะใหม่ครับ แล้วก็ระยะทางจะใกล้เคียงกันทุกคลาส การหมุนตัวตามกล้องดีขึ้นเยอะ เชื่อมต่อสกิลหลังจบท่าได้ลื่นไหลขึ้นด้วย
ๆ อือหือ
ใช้ Stamina 150 เท่ากันหมด แล้วก็จุดสำคัญเลยคือ มีสถานะอมตะต่อมอนสเตอร์ตลอดท่าทาง
ครับ อ๋อ ตลอดท่าเลยเหรอคะ อันนี้น่าจะช่วยให้ฟาร์มสบายขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับ แต่ว่าใน PVP อาจจะต้องปรับตัวเรื่องจังหวะกันใหม่ เพราะปุ่มกดก็เปลี่ยนด้วย เป็นกดทิศทาง 2 ครั้ง หรือว่ากดทิศทาง plus shift แทน
อ๋อ ปุ่มกดเปลี่ยนด้วย แล้วอย่างโนวานี่เห็นว่าได้สกิลหลบหลีกเพิ่มมาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ โนวาได้เพิ่มมาก็น่าจะเพื่อให้คล่องตัวทัดเทียมกับคลาสอื่นๆ หลังการปรับใหญ่นี้นะครับ ส่วนเรื่องปุ่มกดที่เปลี่ยนไปนี่อาจจะต้องไปลองฝึกให้ชินมือกันดูครับผม
ค่ะ เรื่องต่อสู้ยังไม่หมด มีอัปเดต Arena of Solare ซีซั่นใหม่ด้วย
ครับผม ซีซั่นใหม่มาพร้อมกฎใหม่ที่น่าสนใจคือ ห้ามมีคลาสซ้ำในทีมเดียวกัน
อ้าว จริงเหรอคะ อันนี้น่าจะทำให้การจัดทีมหลากหลายขึ้นเยอะเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็มีการปรับสมดุลอุปกรณ์โซลาเร่สายหลบหลีกให้ดีขึ้นนิดหน่อย กับปรับผลซิงครัวด้วยครับ เพิ่ม damage พิเศษแต่ลดป้องกันลง แล้วก็เพิ่มค่าลดหลบหลีกเข้าไปแทน
อ๋อ ก็ปรับให้มันมีผลกับ meta มากขึ้นสินะคะ
ประมาณนั้นครับผม
โอเค ขยับมาดูเรื่องการพัฒนาโลกกับคอนเทนต์อื่น ๆ บ้างค่ะ เห็นว่ามีปรับปรุงระบบขนส่งคลังสินค้า
ใช่ครับ เพิ่มรถม้าการค้าเป็น 5 คัน แล้วทีนี้สามารถใช้ขนส่งสินค้าการค้าหรือ trade item ได้แล้วด้วย
สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับสายเทรด
ส่วนสมบัติสูญหายแห่งมาโกเรีย อันนี้ปรับน่าสนใจครับ คือมีประเภทใหม่ที่ต้องใช้กุญแจทอง เปิดเพื่อลุ้นไอเทมการค้าแพงๆ หลักร้อยล้านเลย
โห แต่ว่า
แต่ว่าอัตราการเกิดนี่สิครับ ลดลงไป 75%เลย
โห ลดฮวบเลยนะคะ กลายเป็นของ rare ยิ่งกว่าเดิมไปอีก
ใช่ครับผม แล้วก็มีปรับเล็กๆ น้อยๆ อย่างเพิ่มจำนวนจระเข้ทะเลนิดหน่อยครับ
ค่ะ แล้วก็แผนที่ Red Battlefield ที่จะเปลี่ยนเป็น Valencia City อันนี้รอในเซิร์ฟจริงนะ
ครับ รออัปเดตในเซิร์ฟเวอร์จริงอีกที
มาดูฝั่ง Life Skill กันบ้างค่ะ มีไอเทมใหม่ พรแห่งสัตว์เทวะ
ครับ Blessing of Mystic Beast อันนี้เป็น buff ล่าสัตว์แบบกดใช้เลย สร้างจากเฟอร์นิเจอร์ stuff ที่เรามี
อ๋อ คือต่อไปนี้ไม่ต้องวิ่งกลับบ้านไปกด buff ที่เฟอร์นิเจอร์แล้วหรอคะ
ใช่ครับ กดจากไอเทมได้เลย แล้วก็เอาไปซื้อขายในตลาดกลางด้วย สะดวกขึ้นเยอะ
โห ดีจังเลยค่ะ อาจจะทำให้คนล่าสัตว์เยอะขึ้นด้วยนะเนี่ย
ต้องย้ำนิดนึงว่า buff เดิมจากเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะถูกลบตอนปิดปรับปรุงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับ ต้องเตรียมตัวกด buff ใหม่กัน
ค่ะ รับทราบค่ะ แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะกระทบใจสายฝึกม้าพอสมควรเลย คือการปรับลดอัตราการเกิดม้าป่า tier 7กับ 8 ลง 50%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ลดลง 50%เลย ทางทีมงานเขาให้เหตุผลว่าเพื่อปรับสมดุลเศรษฐกิจในเกมระยะยาวนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ฝึกม้าเนี่ยมันทำรายได้สูงขึ้นเยอะมาก หลังการปรับปรุงครั้งก่อน
อืม เข้าใจได้ค่ะ แต่ก็แอบใจหายเหมือนกันนะเนี่ย
ๆครับ ผลกระทบก็น่าจะทำให้ การจับม้าป่า tier 7 tier 8 ยากขึ้น คนอาจจะต้องหันไปพึ่งตลาดม้า หรือว่าเน้นผสมพันธุ์ม้าเองมากขึ้นแทนครับ
แต่ก็ยังมีข่าวดีมาชดเชยใช่ไหมคะ ว่าจะมีไอเทมถาวรสำหรับการฝึกม้าเข้ามา
อ๋อ ใช่ครับ จะมีเชือกจับม้ากับน้ำตาลก้อนแบบถาวรเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จริง ก็ช่วยลดภาระตรงนี้ไปได้บ้างครับ
ค่ะ แล้วก็มีปรับ QOL เล็กๆ น้อยๆ ให้สายเก็บรวบรวมกับล่าสัตว์ด้วย
ครับ เอาแมลงที่ชอบบินมาบังตอนเล็งปืนในนาร์ซิออนออกไปแล้วครับ
อันนี้ดีมากเลยค่ะ รำคาญมาก
ครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสเจอสมพันปีอีก 50%ด้วย
โอเคค่ะ แล้วก็มีปรับปรุงอื่น ๆ อีกนิดหน่อยใช่ไหมคะ พวกบอสหรือว่าของในสงคราม
ใช่ครับ ก็มีเรื่องบอสทุกประเภทจะ drop ความรู้แน่นอน แล้วปรับปรุงประสิทธิภาพของกับดักในสงครามฐานปราสาท แล้วก็ปรับ damage ของรถลากโบราณกับปืนใหญ่ลินช์นิดหน่อยครับ
ค่ะ ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยไปนะคะ
ครับผม
สรุปภาพรวมแล้ว อัปเดตนี้ก็เหมือนเป็นการปิดฉากเรื่องราวสำคัญของ Atraxion แล้วก็ปูทางไปสู่ Adenia ชัดเจนขึ้น
ครับ แล้วก็มีการยกเครื่องระบบการเคลื่อนไหวพื้นฐานอย่าง Dodge Roll ที่น่าจะเปลี่ยน feeling การเล่นไปพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการปรับสมดุลเศรษฐกิจเรื่องม้าป่าที่น่าสนใจมาก ๆ กับเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นอีกหลายจุดเลยนะคะ
ครับผม สิ่งที่น่าติดตามต่อจากนี้ก็คือ การเชื่อมโยงไป Edenia ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่การผจญภัยแบบไหนกันแน่
นั่นสิคะ น่าคิดมาก
แล้วก็การปรับระบบหลบหลีกครั้งใหญ่นี้ จะเปลี่ยนแนวทางการต่อสู้ของผู้เล่นทั้ง PVE PVP ไปมากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องรอดูกันยาวๆเลยครับ
ค่ะ ก็น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลรอบนี้ก็คงประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวกันนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ